เดี๋ยวค่อยจะได้จำคำบอกไว้
สวัสดีนะครับ สวัสดีเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่ง เดี๋ยวมาอยู่กับช่างสิงอีกคลิปนะ ช่วงนี้นี่ประกอบแล้วคืนแล้วนะครับ เสร็จหมดแล้ว รอเลยครับ
ข่อยบ่ได้หอดปากตายเลย
เนี่ยชอบข้างหน้าครับไอ้ที่ มันชนที่อะไรเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่มันอยู่ข้างหน้าครับนี่ตัวนี้ ก็คือสีมันตัดกันมันสวยครับ มองไป ข้างข้างหน้าเนี่ยอย่างแจ๋วอะ โอ้โห ของใหม่
ใหม่อีกแล้
เฮ้ย
ว เหลือ
รถเกี่ยวน่าจะไม่เหลือ
เหลือ เหลือจัดอ่ะ
น่าจะโดนขโมยไม่เหลือ
<laughs> เดี๋ยวเกี่ยวข้าวเดี๋ยวเสร็จ <laughs>
ยิ่งมันเห็นยิ่งสวยยิ่งโดนขโมยเลย
โอ้ย ไก่ขึ้นรถ รถเกี่ยวขึ้นเนี่ยโอ้ยหล่อเลยอะ ขับไปไม่อายใครแล้วทีเนี้ย สมเบิ่ม
เดี๋ยวเลย
อือ
ไล่ด่ากันสองคันเอ็กเจ็ดร้อยว้าวุ่น
อืม มันว้าวุ่นเลย
ฝุ่นหอยตะลุมอีกแล้ว
หล่อเลย จะบ้าพลัง ไม่มันมองข้างหน้ามัน มันสวยเนาะ ชอบเลย
สวัสดีครับอยู่กับช่องรถดั้มซิ่งระเบิดครับผมอ่ะ
ไหน อ่ะช่องใหญ่เขาทำงานแล้วนะ
เออ
เย้
ใส่กระจังหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับช่างสิง โอ้
โล
รู้เรื่องเลยกระเบื้องล้าว
อืม
ถือว่าหล่ออยู่นะครับนี่ จับใจทีละนิดทีละนิดก็ดูได้ครับดูได้
ไปประกบไปสวยเลย
ทรงพอได้ครับผมเหลือคันหน้านะ
ไอ้บอกอ๋อฝนยังไม่ตกนะฮะ
ถ้าเรายังไม่ซีเรียสอะไรก็
โอ้ยน่าเสียกันออกเลย เอ้ยขโมย
ปล่อยผ่านไปก่อน เหลือขากระจกอีกข้างหนึ่งครับ
ถอดถอดได้ก็
ไอ้ตัวนี้นะครับน่าจะทำสีใหม่นะเนี่ย แต่ไอ้ไอ้กระเทาะกับอันเนี้ยน่าจะทำใหม่ทำพรุ่งนี้ แต่ตัวถังน้ำมันเนี่ยเสียศูนย์บอกว่าไม่ต้องทำ ไอ้กับไอ้ถังลมนี่แหละ
ชอบสีเหลือง
เย่
ชอบเป็นลาย
อืม ถ้าแกให้เอาทำใหม่นี่ก็แจ๋วเลยละ คอยดูครับถ้ากระทะมันเด่นมันก็จะสวยกว่านี้ นี่กระทะยังไม่ได้ทำ
ภายในก็เนียนๆครับเนียน
โอ้
ไฟอะไรใช้ได้หมด
เสียครบสุดจัดอ่ะ
ระบบไฟมา
โอ้ครบชุดครบเซตเลยเดี๋ยวเนาะ อืม น่าจัดอ่ะ กี่บาทนะ
สองพันสองหรือสองพันสี่เนี่ยจำไม่ได้
กู
ซื้อนานแล้วแต่ยังไม่เอาออกมาเดี๋ยวหาย
กู แน่นอนเถอะ
เหล็กมันดีด้วยนะ
เฮ้ยเหล็กดีอ่ะ
มันแข็ง
ดูอ่ะก็รู้เลย
ของไอออสเตรเลีย
อุ้ย ไม่ดูดูแต่กระเจก็รู้ว่ามันแข็งแล้วดู
ตรงนี้ไหมหรือว่าทางนี้
เหล็กเทน่ะ โอ้ย ใช้ของดี
แล้ววงล้อมันล่ะ
วงล้อมันใส่ยัง
เสียก๊อปจัดกุญแจนะครับ
วงหล่ออยู่ไหน
เดี๋ยวรถเกี่ยวเนี่ยก็ต้องมีนะครับเดี๋ยวจะสั่งไว้มาอันหนึ่งอยู่
อะไรคือวงล้อ ตัวข้างบน
นู่น ไอ้กอบขอบนั่นแล้ว โอ้ประกอบไปหล่อเลยอะ
แจ่มเลยแจ่มเลย
อันเนี้ยเขาไปเก็บมากับพ่อทีหลังเนี่ย
ไหน
อันเนี้ย ไปเห็นมันตกอยู่ตรงที่เขารื้อหัว
อืม
แต่ไม่รู้มัน ไว้ใส่ตรงไหน
อยู่หม้องใด
ยังไม่รู้เลย
แต่เห็นอันเดียว
ไปก็ว่าอยู่มันอยู่ตรงไหน
ประมาณนี้ครับไม่แลบเพราะว่า
ไม่แม่นใช่ไหม
ทรงแบบ
อืม
โอ้อันนี้ต้องใส่อันนี้ก่อน
เดินมันจะยาก
ลงมาหอดพี่ นะ
แม่นบ่
ยี่มันลงหอดพี่แน่นอน
นี่
เจียวบ่
มันมันต้องใส่นี่ก่อนบ่
อืมไว้แม่นบ่
บ่แม่นเด้
ฮะ
ถ้าใส่นี่ก่อนมันก็ติดนี่เลย
แม่นบ่
อืม
ไอ้เคไปดูทางนู้นดิอันนี้มันใส่ครอบหลังอันนั้นหรือว่าอันนี้ก่อน
อืม เอาเอาตอนตอนถอดมันลืมดู
สักดูเองก็ได้
บ่ได้ถอดน้ำดิ
<laughs> ว่าใส่ในก่อนเนาะ เฮ้ย
ลองข่อยก็ลองบ่ค่อยได้นี่มัน
<laughs>
เพราะว่าเมืองแล้วตาเราฟ้าวฟ้าวฟ้าว
ฝ่าฟ้า
อืม
ตอนถอดลืมลืมดูว่าประกอบเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวมันได้
แล้วตอนใส่ก็น็อตลืมน็อต
ไม่เป็นไรเรายิงสกรูใส่เลย
นั่นแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อืมเรา
อืม
เอาแต่พื้นฐานเหยียบมันแข็งแรงตัวนี้เรายิงสกรูยิงสกรูใส่เลย
แล้วไอ้นี่ล่ะน็อตมันขาดทำไงอ่ะ
เอาตัวเชื่อมมาจิ้มจิ้มขันออก
ขาดไหนลองวางเทียบดูดิ
เจ้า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 
ต้องว่ามันขันข้างล่างด้วยล่ะ
เอาเอาตัวเชื่อมมาแต้มแต้มแต้มแล้วก็หมุนออก อย่างนี้แต้มแต้มแต้มให้มันเป็นก้อนปูดปูดขึ้นมาแล้วก็จิ้มล็อกหมุนหมุนหมุนออก
นี่อันนี้อันนี้มันใส่ข้างล่าง ใส่น็อตเดียวพอ
ใช่ไหม
นี่ ตัวนี้มันขันจากข้างล่าง
นี่ได้คือกันตัวนี้ก็ขาด
อืม ขันอันเดียวโหลด
นี่ได้คือกันตามใจเจ้าของรถ
เนาะมันไม่ได้มันไม่ได้ใช้งานเส้นเดียว
อืม ง่ายๆอ่า เจ้าของรถว่าผ่านเขาก็ผ่าน
อืมเจ้าของรถ
ก็ไอเอาเอาข้างบนมาใส่ด้วยดิ
อืม
อะไร
เนี่ยไอตัวเหยียบ
เดี๋ยวกันดิกันน็อตก่อน
กดใช้บันไดกันครับ อืมเกือบโดนหัวช่างนั่นเนี่ย
อืม
อันนี้เอามาจากไหนนี่
อันเนี้ยเขาไปเรื่อยกรองอากาศหลวงพ่อเลย เลยหยิบขึ้นมาด้วย
ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเนี่ย
นั่นแหละไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
คุ้นๆอยู่
แต่มันเป็นสีเห็นมันเป็นสีเขียวๆไง
อืม
ก็เลยโอ้สงสัย
มันใช่อยู่แต่มันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
คุ้นๆอยู่ เดี๋ยวจะขับไปหน้าหมู่บ้านครับ
อืมรอแล้วเอาไปโชว์
สตาร์ทติดไหมแค่นั้นแหละ ติดอยู่มั่งไม่มีคนทำอะไรกับแบต
นั่นแหละ อยู่อยู่ได้ ขับโชว์สักสองสามรอบก่อน โอ้ยใครซื้อรถใหม่อีกแล้ว
เป็ดเป็ดน็อต
อืม
เดี๋ยวซื้อฝาครอบน็อตมาใส่
เนี่ยล้อมันยังไม่เด่นเฉยๆถ้ายิงสีล้อนี่เด่นเลย จวดเลย
สตอรี่รถปั้นนะครับเนี่ย
อืม
ความสุขอยู่ที่ใจ
อืม
ได้ใช้เงินเมื่อไหร่สุขเมื่อนั้นแหละ
<laughs>
เงินหมดเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้น
ทุกเหมือนนั้น
<laughs>
ทุกแน่นอน ทุกย่อมเกิดจากความสุข อืม
อยากไป ติดเอเลยไหมนี่